สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง Excel ในการแก้โจทย์ปัญหาของชีวิตประจำวันครับ ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะใช้ Excel ในการทำสิ่งต่างๆ เช่น การทำการตลาด การรวบรวมข้อมูล การบริหารต้นทุน และการหาค่ากำไร ซึ่งใน Excel มักจะมีหลายวิธีในการทำ แต่วันนี้ผมจะใช้ Solver ในการหากำไรนะครับ
Solver Microsoft Excel เป็น Add-in ที่มีมาให้กับ Excel อยู่แล้ว ไม่ต้องไปโหลดที่ไหน แค่ต้องกด Enable ให้มันทำงานแค่นั้น สามารถใช้ Solver เพื่อค้นหาค่าที่เหมาะสม สูงสุดหรือต่ำสุดของสูตรในเซลล์เดียว หรือที่เรียกว่าเซลล์วัตถุประสงค์ โดยอยู่ภายใต้ข้อจำกัดหรือขีดจำกัด บนค่าของเซลล์สูตรอื่นๆ บน Worksheet Solver จะใช้ได้กับกลุ่มของเซลล์ เรียกตัวแปรการตัดสินใจ หรือตัวแปรเซลล์ที่ใช้ในการคอมพิวเตอร์สูตรในเซลล์วัตถุประสงค์ และข้อควบคุม Solver จะปรับค่าในเซลล์ตัวแปรการตัดสินให้เป็นไปตามขีดจำกัดของเซลล์ข้อจำกัด และสร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการกับเซลล์วัตถุประสงค์ พูดง่ายๆ คือ คุณสามารถใช้ Solver เพื่อหาค่าสูงสุดหรือค่าน้อยที่สุดของเซลล์หนึ่ง โดยการเปลี่ยนเซลล์อื่นๆ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเปลี่ยนจำนวนงบประมาณโฆษณาที่ฉายของคุณ และดูผลกำไรที่โครงการของคุณ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนในการติดตั้ง Solver ใน Excel นะครับ สำหรับบางคนที่ยังไม่มีตัว Solver ใน Excel สามารถติดตั้งได้ใน Excel ทันที ไม่จำเป็นต้องโหลดโปรแกรมใดๆทั้งสิ้น ขั้นตอนแรกไปที่ไฟล์ และไปที่ Options ต่อไปกดตรง Add-in เสร็จแล้วกดตรง Go และติดและติ๊ก Solver Add-in การผูกสูตร การผูกสูตรในโมเดลนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการคูณและการบวกธรรมดา แต่เพื่อให้เขียนสูตรสั้นลงเลยใช้ sum product มาช่วยแทนการคูณทีละคู่แล้วบวกกันแค่นั้นเอง ตอนแรกผมใส่ input ก็คือจำนวนที่จะผลิตมั่วๆเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม ไปก่อน เพื่อให้เห็นว่ามันสามารถคำนวณกำไรและทรัพยากรที่ใช้ไปได้อย่างถูกต้องจริงๆ เช่นในช่องปริมาณในการผลิตที่เขียนว่า sum product อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Solver Parameters นะครับ ก็คือหลังจากที่คลิกตัว Solver นั่นเอง Solver Parameter จะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน อันที่ หนึ่ง Objective ก็คือเป้าหมาย จะมี สาม อย่างให้เลือกคือ Maximum สูงสุด Minimum ต่ำสุด Values of ค่าของ แต่เป้าหมายของเราในนี้คือต้องการได้กำไรสูงสุด สอง Variable ตัวแปรต้น การจะไปถึงเป้าหมายที่ต้องการนั่นต้องเปลี่ยนค่าในช่องไหน ซึ่งก็คือจำนวนที่จะผลิตนั่นเอง สาม Constraint ข้อจำกัด ข้อจำกัดคือ ทรัพยากรที่ใช้ต้องไม่เกิน น้อยกว่าหรือเท่ากับ ทรัพยากรที่มีอยู่และการผลิตสินค้าต้องมีจำนวนชิ้นเป็นจำนวนเต็ม int เท่านั้น ต่อมาก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่หลายคนมักจะมองข้ามตลอดคือ การเลือก solving method ว่าเป็นแบบใด ซึ่งเลือกได้ สาม แบบ อันดับแรกนะครับ Simplex แอล พี ความสัมพันธ์ระหว่าง Input กับ Output Input และ Constraint นั้น ทุกตัวมีความต่อเนื่องกันเป็นเส้นตรง แอล พี เท่ากับ Linear Programming นั่นคือตัวแปร x ยกกำลังหนึ่ง ซึ่งรูปแบบนี้จะการันตีได้ว่าถ้า Solver เจอคำตอบแล้วจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดระดับ global แล้วจริงๆ อันดับที่ สอง ก็คือ จี อาร์ จี Non-Linear ความสัมพันธ์ระหว่าง Input กับ Output อย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่งมีความต่อเนื่องกันแต่ไม่ได้เป็นเส้นตรง เช่น เส้นโค้ง ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะมีบางกรณีที่เส้นโค้งนั้น อาจจะหาค่าที่ดีที่สุดได้แค่ภายใต้ขอบเขต local เท่านั้น ไม่ใช่ระดับ global เพราะมันดันเข้าใจว่าจุดยอดเขาที่เจอคือจุดที่ optimize แล้วทั้งๆที่จริงยังมียอดเขาที่สูงกว่าอีกยอดหนึ่ง วิธีทำให้ค่าที่ได้ดีดีขึ้นคือติ๊ก option multi start เพื่อให้เริ่มหาที่หลาย ๆ จุด อันสุดท้ายก็คือ evolutionary ความสัมพันธ์ระหว่าง input กับ output อย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้มีความต่อเนื่องกัน เช่น มี if VLOOKUP index ทำให้ค่าผลลัพธ์หรือ constraint เวลาคำนวณจาก variable มันจะกระโดดไปมาได้ ซึ่งวิธีสุดท้ายนี้ผลลัพธ์จะอยู่ในระดับ good solution คือดีกว่าค่าที่ใส่ลงไปแต่แรกเท่านั้นไม่ได้ดีในระดับ global ด้วยซ้ำ
ขั้นตอนสุดท้ายนี้
นี่ก็จะเป็นหน้าของ Solver Result นะครับ เป็นผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ Solver ในการหาค่าสูงสุดและต่ำสุด พอกดโอเคก็จะได้ผลและค่าตามที่ต้องการนะครับ
ครับลำดับต่อไปจะเป็นสอนวิธีในการแก้โจทย์นะครับ โจทย์ก็จะมีประมาณว่าบริษัทแห่งหนึ่งผลิตลูกบาสทั้ง สาม รุ่น คือรุ่น Spalding รุ่น Molten และรุ่น Wilson โดยที่ลูกบาสแต่ละรุ่นจะใช้เวลาในการผลิต ต้นทุนในการผลิต และปริมาณการผลิตสูงสุด รวมทั้งกำไรจากการขาย อันนี้ก็จะเป็นตารางรายละเอียดของแต่ละช่องนะครับ ช่องแรกก็คือเวลาในการผลิต ช่องที่ สอง ต้นทุนการผลิต ช่องที่ สาม ปริมาณการผลิตสูงสุด ส่วนช่องที่ สี่ กำไรจากการขาย อันนี้ก็จะเป็นลูกบาศก์ทั้ง สาม รุ่น Spalding Molten และ Wilson ตารางที่สองอันนี้ก็จะเป็น
ครับลำดับต่อไปจะเป็นสอนวิธีในการแก้โจทย์นะครับ
ตารางคำสั่งซื้อลูกบาศก์ของแต่ละเดือนนะครับ อย่างเช่นช่องแรก มกราก็จะสั่งซื้อลูกบาศก์ หนึ่งพันห้าร้อย ลูก อันนี้ก็คือไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้โจทย์ก็จะมีประมาณว่า โดยบริษัทสามารถเลือกผลิตลูกบาศก์แต่ละรุ่นแบบผสมผสานกันให้ครบตามจำนวนในคำสั่งซื้อ ที่เข้ามาได้ แต่มีเงื่อนไขว่าในทุกเดือนจะต้องมีลูกบาศก์ทุกรุ่นตามยอดคำสั่งซื้อที่เข้ามา และจะต้องมีต้นทุนการผลิตโดยรวมไม่เกิน แปดล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท รวมทั้งต้องใช้เวลาในการผลิตโดยรวมไม่เกิน หกแสน ชั่วโมง อยากทราบว่าบริษัทแต่ละเดือนจะสร้างกำไร สูงสุดได้เท่าไหร่ ก็คือหมายความว่า บริษัทสามารถผลิตลูกบาศก์ทั้งสามรุ่นผสมกัน แต่จะต้องมีต้นทุนห้ามเกิน แปดล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท และชั่วโมงในการผลิตจะห้ามเกิน หกแสน ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นตารางทั้งหมดที่ผมสร้างขึ้นมาใน Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตามโจทย์ตามนี้นะครับ ตารางเหมือนเดิม ส่วนช่องนี้จะเป็น condition นะครับ ก็คือเงื่อนไข ก็คือต้นทุนห้ามเกิน แปดล้านเก้าแสน ห้าหมื่น บาท ส่วนเวลาในการผลิตจะต้องห้ามเกิน หกแสน ชั่วโมง ทีนี้เราจะกำลังเริ่มทำของเดือนมกราก่อนนะครับ เดือนแรกก็จะมีคำสั่งซื้อจำนวนของลูกบาศก์เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลูก ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมครับว่า ข้อมูลที่โจทย์ให้มามันทั้งหมดมันไม่ครบ ดังนั้นเราจึงจะต้องสร้างข้อมูลและตัวเลขขึ้นมาเพิ่มนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สาม ช่องนี้ ก็ต้องเพิ่มสร้างเพิ่มอีก สาม ช่อง แล้วก็สร้างตัวเลข ก็จะต้องเป็นเวลาในการผลิต คูณกับ ปริมาณการผลิตสูงสุด ส่วนช่องนี้ก็ต้องคูณกับ อันนี้ กำไรก็เหมือนเดิมนะครับ คูณกับ ปริมาณ โอเคครับ เราก็จะได้ตัวเลขเท่านี้นะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่า ลูกบาศก์ Spalding จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ลูก ก็คือหมายความว่าเราจะต้องใช้เวลาในการผลิตเป็น หกหมื่นสามพัน ชั่วโมง ช่องของสองช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ของ Molten และ Wilson ก็ตามนี้นะครับ ทีนี้เรากำลังจะหากำไรสูงสุดของลูกบาศก์ทั้งสามรุ่นนี้ เราจึงจะต้องเขียนสูตรในช่องกำไรนะครับ เพื่อที่จะหากำไรสูงสุด ก็สูตรก็จะเป็น sum product นำทั้งสองสามช่องนี้นำมาคูณกัน ก็จะได้ตัวเลขออกมาตามนี้นะครับ ส่วนของข้างบนก็เช่นกันนะครับ เขียนสูตรเหมือนเดิม โอเคครับ ช่องแรกก็จะเป็นเวลาในการผลิตของทั้งลูกบาศก์ทั้งสามรุ่นนะครับ ก็คือยอดรวม ส่วนช่องที่สองก็จะเป็นต้นทุน และช่องที่สามจะเป็นกำไรทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนโอเคครับ ช่องนี้ผมขออนุญาตไฮไลท์ก่อนนะครับ เป็นสีส้มแล้วกัน โอเคครับ ทีนี้มีอีก condition หนึ่งก็คือช่องนี้นะครับ ปริมาณการผลิตสูงสุด ก็คือจำนวนของลูกบาศก์ในเดือนมกราจะมี หนึ่งพันห้าร้อย ลูก จำนวนที่ที่เขาสั่งซื้อ ดังนั้นช่องนี้จะต้องห้ามเกินเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเขียนสูตรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเมื่อกี้ แล้วค่อยนำจำนวนของลูกบาศก์ทั้งสามช่องนี้นำมาคูณกันนะครับ ก็จะได้ตัวเลขตามนี้ แต่ทีนี้เขาบอกว่าทั้งหมดจะต้องห้ามเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูก แต่ทีนี้ตรงนี้มันเกินแล้ว เราจึงจะต้องใช้ Solver ในการตรวจสอบคำตอบดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดรวมทั้งหมดของต้นทุนและเวลาในการผลิตแล้วก็กำไรนะครับ ทีนี้เรากำลังจะใช้ Solver ในการหาคำตอบสำหรับคนที่ที่ยังไม่มี Solver อยู่ใน Excel นะครับ ก็ผมก็จะพาทุกคนไปติดตั้งใน Excel นะครับ Solver จะไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมใดๆในการติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งที่ Excel อัตโนมัติ ก็ตอนนี้เรากำลังไปที่ไฟล์ขั้นแรกเลยนะครับ ต่อมาก็จะไปตรง Option และก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ Add in แล้วก็ไปที่ Go ตอนนี้มันก็จะมีทั้ง สี่ ช่องนะครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องติ๊ก Solver Add in แต่ว่าสำหรับผมก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อง่ายดี <laughs> จะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหา โอเค ทีนี้ตรงไปดูที่ Data ก็จะมีตรง Solver ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ก็ช่องแรกนะครับ Set Objective ก็คือเป็นช่องที่ที่ในการตรวจสอบกำไรนะครับ ก็จะต้องใช้ช่องนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็เพราะอย่างที่ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือโจทย์เขาบอกว่าจะต้องหากำไรสูงสุดของแต่ละเดือน แสดงว่าจะต้องเลือกเป็น max ก็คือสูงสุด ช่องนี้ by changing variable cell ก็คือเขาบอกว่ามันจะมีแค่ สาม ช่องตัวเลข สาม ช่องที่จะขยับได้ก็คือปริมาณในการผลิตสูงสุดนี่เอง ก็จะนำสามช่องนี้ใส่เข้ามา ส่วนตรงนี้ constraint ก็คือพวก condition ก็คือเงื่อนไข เรากำลังจะใส่เข้าไปนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นภาพกันนะครับ ก็เราเริ่มทำกันนะครับ ก็เราไปที่ add ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วตอนนี้เราก็คือจะต้องเพิ่มช่องนี้ ลูกบาศก์จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ลูกของรุ่น Spalding ก็จะต้องห้ามเกิน สี่ร้อยห้าสิบ ในช่องนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เสร็จแล้วเราก็กดตรง add ส่วนช่องที่สองก็จะเป็นของ Motion ห้ามเกิน แปดร้อย ช่องที่สาม Wilson ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ แต่ทีนี้ condition ของมันมันยังไม่จบ เราจะต้องเพิ่มส่วนของต้นทุนและเวลาในการผลิตเพิ่มนะครับ ก็ไปกดที่ add เหมือนเดิม เพิ่มช่องนี้เวลาในการผลิตจะต้องห้ามเกิน หกแสน ชั่วโมง ส่วนต่อมาคือช่องของต้นทุน ทั้งหมดจะต้องห้ามเกิน แปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท ส่วนช่องสุดท้ายนะครับ ปริมาณการผลิตสูงสุด จะต้องเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็กดโอเค ทีนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ ก็ช่องนี้จะเป็นลูกบาศก์ Spalding จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ลูก ช่องที่สองก็จะเป็นของ Moten แปดร้อย ลูก ช่องที่สามรุ่นของ Wilson หกร้อย ลูก อันนี้ก็จะเป็นปริมาณการผลิตจะต้องเท่ากับการสั่งซื้อของเดือนนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงในการผลิต ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุนในการผลิตจะต้องห้ามเกิน แปด ล้านกว่าบาท โอเค ทีนี้แล้วก็ตรงนี้เรากดที่เราเลือก Simplex แอ พี ต่อมาแล้วก็เราก็กด Solve โอเค ตอนนี้มันก็จะขึ้นเป็นตัวเห็นไหมครับว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไป รุ่นของ Spalding Moten Wilson มีแค่ลูกของ Spalding ที่เปลี่ยนไป Solver เขาเขาจะแบบแนะนำว่าจำนวนในการผลิตควรผลิตจำนวนเท่าใดอะไรประมาณนี้ ส่วนรุ่นของ Moten กับของ Wilson ก็จะเหมือนเดิม ส่วนรุ่นของ Spalding รุ่นแรกนะครับ ก็จะแนะนำให้ผลิต หนึ่งร้อย ลูก เพื่อที่จะสอดคล้องกับกำไรนะครับ เห็นไหมครับว่าช่องกำไรตรงนี้มันก็ตอนนี้เป็น สี่ ล้าน ตอนนี้ก็เหลือแค่เป็น สาม ล้านเอง ส่วนช่องนี้ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นทำเป็นตาราง answer sheet นะครับ เป็นของเดือนมกราโอเค เราก็ไปตรงที่ช่องนี้นะครับ answer report เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะขึ้นเป็นตารางกำไรจากการขาย อันนี้จะเป็น original ส่วนตรงนี้ก็คือ final ก็คือเป็นกำไรของจริงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ตามนี้นะครับ ตรงเงื่อนไข เวลาในการผลิตต้นทุนและปริมาณการผลิตสูงสุด ตรงนี้เขาก็จะมีโชว์ขึ้นมาให้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมแก้เป็นของเดือนมกราก่อนนะครับ January โอเคครับ ทีนี้เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นแค่ของเดือนแรก ทีนี้เราก็เราก็จะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ จนถึงธันวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางกำไรสูงสุดของบริษัทแต่ละเดือนนะครับ สรุปได้ว่าเดือนพฤษภาได้สร้างกำไรเยอะที่สุดนะครับ สี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ขอจบในการสอนเป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ